สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรนะคะ ห่างหายกันไปพักใหญ่เลยค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครลืมพี่มดพี่เขียวกันไปบ้างแล้วหรือยังนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มดพามาดูเจ้าราฟาเอลนะคะ ในบรรดากลุ่มพี่ๆชมไพรนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ ส่วนตัวพี่มดเองก็ งานหลักค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงของต้นปีในทุกๆต้นปีเลยค่ะ งานรองในเรื่องของการถ่ายคลิปนะคะ ก็ถอยลงไปสักนิดนึงนะคะ ก็โอเค ตอนนี้พี่มดก็เริ่มจะสะดวกขึ้นบ้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่มดพามาชมเจ้าราฟาเอลนะคะ เขามีการขยับนะคะ เมื่อคืนฝนตก พี่เขียวก็เลยว่าเอารถออกมาเช็คเตรียมความพร้อมสักนิดนึงนะคะ เราไปติดตามชมการเคลื่อนไหวของเจ้าราฟาเอลกันเลยค่ะ บอกบุญหน่อยดู เขาทำอะไรกันเหรอ เนี่ยเขาทำอะไรกัน บอกบุญหน่อย
ทำความวุ่นวาย
ทำไรบอกหน่อย
จะทำให้มันรั่ว ประมาณนั้น
เหรอ
ฮะ
รถแข่งๆรถเชื่อมกันนะ
ไอ้พันนี้ได้ไหมนี่ ฮะ แข่งแข่งเหรอ รถเชื่อมได้รถเชื่อมนี่เดี๋ยว
ไม่แรง รถแรงจริงอะมันอยู่นู้น จริงไหม
ฮะเหรอ
เออ
กี่แรงม้า กี่แรงม้า
นั่นแหละ
กี่แรงม้า
ไอ้โห180แรงม้า300แรงโม้
โอ้ย180แรงม้า
300 แรงโม้
300 โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยสุดยอด
มาถึงมือไหม
ขอให้ได้แย่ อย่าทำเขาเถอะ
โอ้ยยังไงกันจะขี่พุงใส่หน้า หัดทำอะไรเองมั่งไอเวียง
ทำไมต้องเรียกชื่อจริงด้วยวะ
ไอเวียงสักพักก็ไอเวียงไอเวน
อ๋อ มันมีประเด็นที่เรียกเวียงอะ
เป็นไปทางนั้นเลย
มาเพิ่มอีก1 คัน คึกคักน่าดูนะ ตอนนี้
ที่น่าเนี่ยโซแนกไล่แล้ว
ฮะ
โซแนกไล่แล้ว
ไหวไหม
ตัวอะไรนะพี่
โซแนกไล่อะไรนั่นแหละ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนมีบล็อกนะ
หมุนล้อหรือยังเดี๋ยวอะไรที่มาเขา
ไม่ใช่โซเน็กโซเน็กไม่ดีพี่มันต้อง
หมุนแล้ว
เบอร์นี้ ต้องน้ำมันเบอร์นี้
WD 45
ใช่40
โอเคเนาะโอเคโอเคแล้ว โอเคโอเค หมุนล้อด้วย
เกียร์สี่ยัง
เดิน หน้า
เดินหน้าไป
เอายัง
เอา นิดก่อน
อย่ากระตุกงานหมุนก็หมุนไปเลย เออ
เลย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  โอ้เลยแล้วเลยแล้ว
เอาบอกเลยตั้งแต่ทีแรกแล้ว
แล้วกี้บอกให้เลย แล้วเมื่อกี้บอกให้เลยเลย
บอกให้เลยเลยเลย
คุณกลับไปก่อนนะ
เลยเร็ว
ได้ไหม ได้
นิดก่อนอ๋อ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเลยเลย
เลยกลับมา อย่างก็ยังลำบากรถ
นะโมดีเซล อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
น้ำโมดีเซล
นะโมดีเซล
นะโม ของพี่หมอมาทำอะไรคะวันนี้
ทำแบบว่า ปีน้ำมันเบรก
เปลี่ยนน้ำมันเบรก
แค่นั้นแหละ
โอ้โห
อยากมีส่วนร่วม
อ๋อยังมีส่วนร่วมนะ
ใช่ครับ
เห็นฝนตกนิดเดียวก็พากัน
เป็นฝนตกต้องมาทำอะไรนิดหน่อย
อ๋อฝนตกคืนเดียวนะคะทุกคน ตอนนี้ เข้าประจำการ
โอ้ยรถผมคันนิดเดียวแล้ว
สองคัน ทำไมยางพี่หมอเป็นงี้ล่ะ
ฮะ
ทำไมยางพี่เป็นงี้ล่ะ
ผมจะ ทำรถไว้เล่นดิฟแล้ว
เล่นดิฟ
ครับ
โอ้โห
เล่นแบบดิฟอะไรเงี้ยเตี้ยๆพวก ดิฟดงดิฟดินอะไรที่เขากำลังเล่นกันเนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> ก็ว่าไป ก็ว่าไป
ใส่ยางมัดเล่นแล้ว
เมื่อก่อนยังรอเลยเดี๋ยวนี้มันดูแก่ๆไงไม่รู้อะ
เดี๋ยวใส่ยาง
สาระสำคัญสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็คือ
จะแบกไหมอ่ะใส่
การ
แบก
เอารถมาเช็ค
ก็แบกเหมือนเดิม
สภาพ
แบบนี้แหละ
เพื่อที่จะ
เอ็มเลย
เตรียมความพร้อม
แรงขนาดนั้นนะตรงน้ำหลา
เพราะว่าในทุกๆครั้ง
ไอ้นี่ตั้งให้
ยังไม่เคยมีความพร้อมเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเตรียมความพร้อม
ไอ้นี่ไป
ขนาดไหนนะ
ไอ้นี่เกี่ยว
ฮะ
เดี๋ยวตั้งให้แบกใช่ไหม
พอ ราฟาเอลเขาก็
เดี๋ยวตั้งให้
เริ่มแรกเราไปปรับเรื่องคลัตช์
โซนิก
ล่าสุดที่เราไปเขากระโจมแล้วคลัตช์มันหลุดมั่งอะไรบ้าง
ผมจะไปคัดผมแล้ว
ก็ไปทำมาแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วก็รายการต่อไปก็น่าจะเป็นเช็คน้ำมันเช็ค
ใส่คัดผมแล้ว ซื้อปั๊มตัวใหญ่มาหรือว่า
แรงดัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอเรื่องของ
ซื้อมาอะไร
รั่ว สาย
แล้วไอ้ทีก็ต้องใส่
น้ำมันรั่วอะไรบางอย่างอ่ะ ก็กำลังทำอยู่นะคะ
ตัวใหม่เนี่ย
ขอไว้ติดตามชมใน
เปลี่ยนได้เลย
เหยียบดูดิ
คลิปต่อๆไปที่เราไป
มันเทียบกับรถผมไม่ได้
เข้าป่ากันนะคะสำหรับอีแดงเขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้วล่ะ
รถผมมันสุดยอด
แข็งหาย
เปิดทริปเมื่อไหร่เขาก็ไปได้เลยนะ
ตอนนี้แข่งมาเดิมผมเปลี่ยนมาแล้ว
สำหรับ
เป็นอะไรมา
ไอ้
เปลี่ยนปั๊ม
เจ้าไมเคิลเขาก็
กับคัดบนล่าง
กับคัน
มีแผนทำอะไรบางอย่างอยู่
ล่าง ล่างข้างบนเลยเปลี่ยนเกียร์ได้หมดแล้ว
ล่าง ล่าง
ก็ใส่ของนี้ตรง
เอาไว้รอติดตามชมกัน ตอนนี้ก็จะ
ใส่ปั๊มคันซิ่ง
ดูเหมือนเงียบๆนะ แต่มันมีคลื่นใต้น้ำค่ะทุกคน
ไอ้
<laughs> ความเงียบนั้นนะ
ไป
สำหรับ
กูเย็บดิ
ตัดนั้นนะ
พี่ๆชมไพรมีคลื่นใต้น้ำอยู่ค่ะ
มันเทียบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่พี่มดไม่ได้
มันไม่เหมือนกันผมเห็นรถแต่เปลี่ยนคัดมาเนี่ยรถสู้รถผมไม่ได้สักคันหนึ่ง
ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันสักเท่าไหร่นะ
ความแข็งอะ
ช่วงเป็น
ความแรง
อย่างนี้
แข็ง
ในทุกๆปีนะช่วงประมาณ
แข็งเหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบกันไม่ติดเลย
มกรากุมภามีนาเนี่ยพี่มดจะไม่ค่อยว่าง
ถ้าว่าพวกรถพวกนี้นะที่เขาบอกเขาแข็งนะผมไปเหยียบนะโอ้โหแม่งน่าขับจัดเลย
มันเป็นช่วงของปลายภาคนะปลายภาคเรียนมันจะยุ่งหน่อยก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป
แต่ของผมนะบอกว่าแข็งนะมีคนขึ้นไปแล้วเหยียบกระบอกเด้งอ่ะ
ก็เหยียบ
สักเท่าไหร่ เอาไว้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ไหมนั่นแหละ
เดี๋ยวไว้รอเปิดปลายใหญ่กันเลย
ครับ
น่าจะมีค่ะ เดี๋ยวรอให้รถอะไรพร้อมต่างๆนานาก่อนนะคะ
โอ้ โหนี่รถเยอะเว้ย โอ้นี่รถเยอะ
ของมีแว่นอยู่หลังนะนี่
รถอะไร
เยอะมานานอยู่แล้ว
หมายถึงว่ามาทำแล้วได้รถเยอะ <laughs>
ไอ้ตัวรถเยอะ
เออ
ดูแค่ในหมูก็รู้แล้วไม่มีสักหยด
เอ๊ะไปไหนนี่
ตีนรั่วตีนขาดเลย
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ดูอะไรเลิกบ้านคนเนี่ย
ที่ไม่รั่วนี่ใส่น้ำมันยังไม่ได้เติม
ไม่เดี๋ยวน้ำมันแล้วนะ
เติมไปแล้วบ้าใครจะไปเติมน้ำมัน ไม่นะผมไม่ลืมของเก่าด้วยเป็นฟองเลย ไปดูตามพี่
พี่หมอคานน่าจะ งอบ้างแล้วล่ะทุกคน งอสังเกต
นี่
เพราะว่าล้อมัน
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งเดียว
แบะๆนะเห็นไหม
ฮัสโล
ล้อ แกก็น่าจะ
กำลังถอดเปลี่ยนมาชีดเลยเนาะ
เล่นให้แบบ พังกันไปข้างหนึ่งแหละ
ครับ
ดูแล้ว ล้อแบะๆทุกคนเห็นปะล้อซ้ายขวา
ของพี่อะ
คานคดแหละ ดูแล้วอะแต่แกก็เล่นไปอย่างนั้นละ
มา เนี่ยด้านนี้ด้านในอ่ะเนี่ยด้านนี้นะอยู่แถวนี้ไม่แถวนี้ก็แถวนี้ แต่ได้เลย
71
แต่ได้ไม่ต้องทอดเต้าทอดรอไล่หรอกอย่างนึงอะไรนั่นเนี่ย
71 71
โอเคใช่ไหม แต่ได้ทีเดียวไม่ต้องทีเดียวจบ
71
โอเค
อ๋อตัวนี้
71คืออะไร 71
อีก71มันจะว่าไม่กว่าใช่ไหม
ไม่ว่าเลย
ก็ถอดหัวฉีดจากราฟาเอลอันเดิมนะคะ มาเช็ค ตอนนี้
หัวฉีดเรามี2ชุด
หัวฉีดมี 2ชุด
ตัวนี้เป็นปลาย 538ตัวนั้น
รับ บริจาคดีเซลหน่อยได้ไหม
เป็นปลาย901
อยู่หลังบ้านนะพี่ผมว่า
อันนี้เราอยู่กันที่อู่ช่างนะ ชมไพรนะคะ แล้วก็
เอาไฟมาตรงนี้นะ
ตอนนี้มีบูธของอาคมดีเซลมา
มาเปิดบูธอยู่เหรอ
เปิดบูธอยู่ ในอู่ของพี่ณชมไพรนะคะตอนนี้อาคมดีเซลสาขา2ค่ะ สาขาหัวหิน สาขาแรกอยู่ปรานบุรีนะคะ
ได้ไหม
ทำกันอย่างสนุกสนาน
เนี่ยมันแกล้งอย่างนี้
อืม
ไอเนี้ยมันยืดพี่บอกแกว่ารถแต่งนี่มันจะกินหัวชีดบอกน้องแก้วตั้งแต่นู้น รถแต่งมันจะกินแต่หัวชีด ปั๊มไม่เตี้ยปั๊ม แต่หัวชีดกินแมน
อืม
ไอ้นี่ ปัดก่อนของเจ้า ปัดตรงไหนที่แต่ว่าปัดตรงนี้ ว่าหาไส้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสักแก้วอะเนี่ยดูบ้านเลยนะ
เอาทำอะไร
ไปซื้อผ้าเช็ดมือเป็นกระสอบอะไว้มันลอง
โอ้ยไปจะดูเลยผ้าเช็ดมือนะ
ผ้าเช็ดมือที่มันเป็นกระสอบอะ
แยกค่อยๆทำไปนะเพื่อนนะ
รวมช่างอยู่ตรงนี้พี่มดว่าบันเทิงทุกคน
นี่ก็เดี๋ยวจะย้ายด้วยนะอุ๊ดจะเปิดสาขา3ตรงนี้
โอ้ยจะมาขอท้องอีก โอ้โห
ผมย้ายมาเปิดออฟฟิศตรงนี้เลยดีกว่า
เออเดี๋ยวเอากาแฟได้
ช่างมัน
อย่างดีมันยังเอามาให้ตั้งกี่วันแล้ว
บอสนะเว้ย แท้ตัวนี้
บราซิลวะ นี่มันดินแดนบราซิลใช่ไหม
ใช่ โรนัลดินโญ่
ดูนี่ให้มันยอดเนี่ย
901อ่ะ901ครับ901บวก ใน538
พ่อบอกแล้วว่า มันกินหัวฉีดพวกนี้ เพราะว่ารถแต่งกิน เรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่
หมายเหลี่ยมมอเตอร์ปัดนะอยู่บนนี้เลยนี่ เอาตัวไม่ต้องย้ายอะ
เออเมื่อเราเกี่ยว
ไม่ต้องไปออมไล่ตังอยู่บนนี้หมดเลยนี่ขยับจับ
ชื่อ ในบ้านแฟน ชื่ออะไรนะร้านอะไรนะ
น้ำหมูดีเซล เน้นด้วยนะหมูดีเซล
ของเพื่อนนะดิสเครดิตน่าดูเลย
คู่แข่งไงเนี่ย อาคมดีเซล อยากเจอที่ผ่าน
อยากส่วนนะ
หมู หมูทอด
จริงต้องใช้ปอนนั้นเนี่ยคุณผิด สอนไม่จำอีกแล้ว
ปอนก็ต้องอัดซ้ำพี่
เพราะนั่นแหละ
ปอนก็ต้องอัดซ้ำ
ถ้าจริงแหละต้องไปสระแก้ว
ไปซื้อผ้ากระสอบให้ตาน้องเช็ดมือ
ไม่น่าพอแล้วเนี่ยวางนี่เลยครับ
หมด
นะโมดีเซล
ต้องไปลงเกลือนะ
เออก็นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป
ไปทำอะไรพี่
ซื้อผ้าเช็ดมือกระสอบให้ตาน้อง พอดูแล้วหมดแล้วผ้ากูทั้งปี ใช้มาทั้งปีไม่เยอะขนาดนี้เลย
ชุดนี้เราเช็คกับตรงนั้น
ผมมีเก็บอยู่อีก8หัว
เอ้าก็เอามาสิเสีย
รอดู เด็กฝึกงานเขาทำว่าได้ไหมเขาหยิบออกมา
นี่จะอยู่ด้วยกันกี่วันวะ
ก็จะมองได้จองคิวโฟกลิฟต์ยกโต๊ะอีกแล้ว
จะอยู่ได้อยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ไม่ผมให้พี่ณออกไป
เห็นไหมเห็นไหม นี่แค่วันเดียวนะเนี่ยมึงดูไอ้เกียว
จะเอาร้านกูซะ
ไอ้น้าเรากลับมาตอนไหนวะเนี่ยน้าเรายังไม่มาเลยน้อง
อาวุธอะ
รุ่นนี้พาหนีอย่างเดียว
ไม่ต้องใช้ นี่มันติดกี่พุ่นไหนพื้วะ โอเค
ก็ปกอยู่แล้วพี่ ไม่นี่เยอะ ลงน้ำลงเล่นนะ
มีรูปนึ่งอันนี้
เขาบอกล้างเนื้อชอบล้างยา <laughs> บางคนก็สไตล์เขาแบบนี้แหละ
โอ้ยพี่นะ รักมากนะเนี่ยพี่นะเนี่ยอยู่กันเยอะเลยเราเนี่ยพี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาถูกกันแล้วเขาถูกกันแล้วเขาถูกกันแล้วเขาไอ้นี่กันแล้ว
ไม่กูจะดูว่าทำยังไงจะจำไง
ได้ดี
เดี๋ยว
3,000ว่าของเกี้ยว ช่วงเข้มมันดีตรง
3,500
ใช้ได้แล้ว แต่ว่ามันก็นั้นก็ต้องเตรียมพร้อมเวลาไว้นะแต่ว่า ได้ได้ ไม่รู้จะพ้นขนาดไหนแต่ว่านั่น เราโอเคอยู่นะ เทียบปักท่วมโป๊ะเลยมันมานั่งแย่ที่เราอยู่ นี่ที่บ้าน ปักท่วม ผ่านใช่ไหม ผ่าน นะ เป็นตามผ่านว่า ช่วงมันดี อย่าไปแหล่ปลายมันนะแหล่ตรงนี้เพราะว่าปลายมันนั่น ตามผ่านว่าใช่ไหม
อืม
ตาจับไปที่เข้มมาเข้มเข้มตรงกลาง โป๊ะดี ช่วงมันยกอ่ะมันจะนั่น ซึ่งมันรีดน้ำมันได้ดีกันนะ
หัวฉีดตัวนี้คือตัวที่ราฟาเอลใช้อยู่
อ่ะ
ตัวนี้คือตัวที่ราฟาเอลใช้อยู่ หัวฉีดตัวเนี้ย
ต้น ปลายใช่แต่ต้นไม่ใช่
อ๋อ ตัวนี้คือ
ต้นจะเป็นชุดเดิมเรา ตอนนี้เอาต้นชุดเดิมเราใส่กับปลายชุดที่ว่าโควิโตทำมา
อ๋อ
ปัญหาห้าปัญหาว่า
ผ่านล็อกเนี่ยนะ
ช่วงมันยกมันดีดโป๊ะโป๊ะอยู่นั่น
โอ้ โหยังโตปะ
แค่นี้ยังวิบากไม่พอใช่ไหม
โอ้ยังบอกว่าโอ้ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ทำให้ทุกอย่างเลย เจ้าชนายไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไรหาให้ ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ สบู่ของใครข้าม
ยังหาเจ้าของไม่เจอ
พี่นะมีแผลอยู่นะทุกคน
มันไม่มีโรงแรมบอกเลย ไม่มีชื่อโรงแรมบอกระบัว ทางนั้นม่านรูด ม่านรูดนะ
พี่หวานไม่อยู่1 อาทิตย์นะคะ กลับมาเจอสบู่ก้อนเล็ก
อืม
หน้ารถข้างรถ
ไม่แล้วกินนะพี่ผ่านไม่ดมดูมันกินพี่นามันกินใคร
หาที่มาที่ไปไม่ได้
มันยังไม่ใช่ที่
ยังไม่ใช่ที่
ความจริงก็คือความจริง
พี่นะยอมรับไปเถอะไปจะได้จบๆไป
โอ้ยคนอย่างผมบริสุทธิ์ใจ
นี่
ความจริง ที่อยากบอก
หาที่มาที่ไปของสบู่ยังไม่ได้เลยเหมือนกัน
ใครจะเอามาใส่ร้ายไว้ไม่มีหรอก
นอกจากมึงเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกผมถ้าของผมผมใช้แล้ว
มา
โอเคเรียบร้อยสำหรับการเช็คหัวฉีด
มาเลย
จบที่พี่ณเหมือนเดิม
จบที่พี่นะ จบที่พี่นะ
เดียว ใครจะทำอะไรก็ไม่รู้แหละเขาก็มาครอบฝาวาล์วเสร็จเลย
<laughs> ใครจะทำอะไรสารพัดหนักหนาแค่ไหน
โอ้ยทำไปเลยทั้งวันทั้งวันทำกันไปทำกันไป
เออ
สุดท้ายนั่นแหละมาหยอดกาวร้อนครอบฝาวาล์วแล้วเสร็จเลยเขาอะ
จบที่นะ
จบที่นะจบที่เราเบาที่สุด
<laughs>
ที่บ่มีมองเก็บหัวใจที่ให้เจ้า
เออมืออาชีพ
แม่รู้ซะด้วยว่าน็อตวางไว้ตรงนั้น เหมือนถอดเองเมื่อกี้เลย
ตัดต่อคลิปอีกแล้วเด็กตอนถอดไม่ถ่าย
มา
ยิ้มเลยอะดูหน้าออกเลยหน้าออกอาการเลยพี่เขียว โอเคสำหรับคลิปนี้ เนื้อหาสาระเราก็ประมาณ มาดู ราฟาเอลเลยนะ ว่าอัปเดตของเขาเป็นยังไงนะเวลานี้ เพื่อในการเตรียมเที่ยวของเรา
ก็ได้มาที่อู่เอามาตรวจเช็คก่อน พอเช็คที่นี่ก็ร้านปั๊มเขาตอนนี้เขาเปิด
วันแรกพอดี
สาขา2 ตรงนี้ไง เขาเปิดร้านปั๊มตรงนี้พอดี
<laughs> ยังจัดร้านไม่เสร็จเลย
จัดร้านไม่เสร็จเราก็เลยถือโอกาสเช็คซะเลย
ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรครับผม ลากันไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ พี่แดงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับ
พี่น้องขอบคุณค่ะ พี่น้อง
ร้านปั๊ม อู่ เห็นว่าจะเปิดร้านแอร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวออฟฟิศก่อสร้างก็จะอยู่ที่นี่หมดเลย
ล้างอัดฉีดเลยค่ะ
ร้านอาชีพทำสีเราจะมีกันหมดเลยผม
ล้างอาชีพ
เค
<laughs>
ว่านะ
รื่องดื่มก็มี
<laughs> เครื่องดื่มก็มี กลางวันขายกาแฟกลางคืนขายเหล้าขายเบียร์